ครีมวางลงมันก็ปวดแล้ว
สุดๆ โอ้ย โล่งเลย ปิว ค่ะนี่ก็ซีดแล้วเนาะ ที่สุดค่ะ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อืมอืม ลงเลยบ่หนู
อืม
สุด อืมโบบีเลย โล่ง โอเค มา <laughs> โอ้สุดยอดเนาะ ช่างตัดไวเกินมันวะ พอท่านเห็นรุ่นอยู่ ออกแล้ว <laughs> สุดๆ
ครีมลงไปก็ปวดแล้ว
นี่นี่ นี่นี่ล่ะที่ที่เขาเจ้าบอกว่า เขาให้เขาเจ้าท่ายให้เด้เขาเจ้าว่าจังไดวะ พี่ข้างนี้ออกหรือยังเอ้าไม่รู้เหรอเมื่อกี้นี่ตัดให้แล้ว
จะ
ใส่อยากหัว
ช่างตัดไวไง
ตัดไว้เกิน
อืม
อันลืมเจ้าของเจ็บๆมานะลืมเจ็บเลย
ลืมเจ็บเลย
ให้จับโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้แม่ลืมเจ็บเลย ตัดแล้วเหรอว่าสันวะ แต่อยากหัวคือหยัง
ครีมแทงลงไปมันก็ปวดเจ้าแล้ว
อืม เอาไกลๆเด้ออุ้ย อืม ที่สุด สุบๆค่ะ นี่เป็น ออกเป็นยวงเลยค่ะ อื้อหือ โบเลยอ่ะ นิดหนึ่งเด้อ แน่นมาก เป็น อื้อหือดูดิ โล่งเลยไหม
อืม
โอ้โห จะก่อนง่ายไปใส่ ออกแบบเนี้ยที่เดียวมันโล่งเนาะ โล่งแล้วเนาะ โอเค